ศูนย์บัญชาการประกาศช่วงตรุษจีนจะใช้3มาตรการกักตัวพร้อมกัน นอกจากมาตรการกักตัวเดิมคือ 14+7 วัน และกักตัว 10+4+7 วันแล้ว ผู้ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มครบ 14 วัน สามารถเลือกมาตรการกักตัวแบบที่ 3 คือ 7+7+7 หมายถึง 7 วันแรกกักตัวที่สถานกักโรคหรือโรงแรมกักโรคโดยเสียค่าใช้จ่ายเอง 7 วันหลังกลับไปกักตัวที่บ้าน และเฝ้าสังเกตอาการด้วยตนเองต่ออีก 7 วัน และในระยะเวลา 21 วันนี้ต้องตรวจโควิด 4 ครั้ง
集中检疫所是专做7+7+7的这个专案哈，所以这个总共每梯次检疫7天，所以总共收6个梯次。那每个梯次会提供3600间的房间哦，那整个服务的总量呢是21,600人。
นอกจากนี้ศูนย์บัญชาการอนุญาตให้นำเข้าแรงงานได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป Indonesia เป็นแรงงานกลุ่มแรก ทั้งนี้ได้ขอให้รัฐบาลประเทศต้นทางเคร่งครัดแผนการป้องกันการแพร่ระบาดของบริษัทจัดหางานต่างประเทศ สถานพยาบาลสำหรับตรวจเชื้อไม่เกิน 50 แห่ง ก่อนขึ้นเครื่องแรงงานต้องแยกกักตัวห้องละ 1 คน รวมถึงการใช้ระบบสะสมคะแนนเป็นเกณฑ์คัดเลือกผู้มีสิทธิ์เข้าไต้หวัน วันที่ 11 พฤศจิกายน ถึง 14 กุมภาพันธ์ปีหน้า กักตัวในสถานกักโรครวม แต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไป เริ่มใช้มาตรการป้องกันโรคช่วงตรุษจีน โดยชะลอนำเข้าแรงงานต่างชาติชั่วคราว
在境外当地的一个所有的这个防疫的准备工作已经全部就绪。那所以我们在这一次，首先第一波大概就是开放我们的印尼，那其他的来源国包含越南、菲律宾以及泰国，这个目前我们都陆续积极的在接洽。
โควิดในต่างประเทศยังคงแพร่ระบาดต่อเนื่อง และตัวเลขผู้ติดเชื้อจากต่างประเทศยังคงเพิ่มขึ้น ศูนย์บัญชาการประกาศขยายระยะเวลามาตรการป้องกันโรคระดับ 2 ไปจนถึงวันที่ 29 พฤศจิกายน หลี่ยิ่งหยวน อดีตผู้แทนไต้หวันประจำประเทศไทย ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวานนี้ เวลา 18:30 น.ที่โรงพยาบาลไถต้า อายุ 68 ปี ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินโพสต์ข้อความไว้อาลัยผ่านเฟซบุ๊ก กล่าวถึงความประทับใจที่มีต่อนายหลี่อิงหยวน และขอบคุณที่อุทิศตนให้แก่บ้านเมือง หลี่ยิ่งหยวนทำงานการเมืองกว่า 30 ปี ชีวิตในช่วงแรกศึกษาอยู่ที่สหรัฐ เนื่องจากเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเอกราชไต้หวัน ถูกขึ้นบัญชีดำห้ามกลับประเทศ เป็นเหตุให้ถูกคุมขัง หลังจากกลับไต้หวันได้รับเลือกเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติ ในช่วงรัฐบาลเฉินสุยเปี่ยน เคยเป็นรองผู้แทนไต้หวันประจำสหรัฐ และเมื่อปี 2016 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการทบวงอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เดือนมิถุนายนปีที่แล้ว หลี่ยิ่งหยวนได้รับเลือกเป็นผู้แทนไต้หวันประจำประเทศไทย เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาติดเชื้ออีโคไลในลำไส้ อาการแย่ลงจึงลาออกและเดินทางกลับไต้หวันเมื่อเดือนสิงหาคม ดำรงตำแหน่งไม่ถึง 1 ปี ต่อมาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งลุกลาม ปิดฉากชีวิตการเมือง 30 ปี การประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกจัดขึ้นเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ผลกระทบจากโควิด ปีนี้จึงประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ก่อนการประชุมเอเปกจะเริ่มขึ้น สำนักงานกิจการไต้หวันของจีนระบุว่าไต้หวันเข้าร่วมเอเปกต้องปฏิบัติตามหลักการจีนเดียว กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันตอบกลับอย่างแข็งขัน เน้นย้ำว่านับตั้งแต่ปี 1991 ที่ไต้หวันเข้าร่วมเอเปก ไต้หวันได้เข้าร่วมในฐานะสมาชิกเต็มตัวอย่างอิสระ มีสถานะที่เท่าเทียมกับสมาชิกทุกประเทศ มีหน้าที่เช่นเดียวกันไม่เกี่ยวกับจีนเดียวแม้แต่น้อย กระทรวงการต่างประเทศไต้หวันย้ำว่าไต้หวันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งสองฝ่ายไม่ได้ขึ้นต่อกันและกัน สาธารณรัฐประชาชนจีนไม่เคยปกครองไต้หวันแม้แต่วันเดียว ไม่มีสิทธิ์เป็นตัวแทนชาวไต้หวันบนเวทีโลก กระทรวงการต่างประเทศประท้วงการบิดเบือนของจีนอย่างแข็งขัน เรียกร้องให้จีนยุติการเล่นลูกไม้ทางการเมือง ช่วงครึ่งแรกของปีนี้จีนและเวียดนามเกิดการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิดสายพันธุ์เดลต้าทำให้ภาคการผลิตชะงัก บางครั้งต้องหยุดการผลิต ณ ขณะนั้นเป็นช่วงที่การขนส่งติดขัด ต้นทุนธุรกิจเพิ่มขึ้น ทำให้ต้องคิดทบทวนห่วงโซ่อุปทานทั่วโลก ปรับกลยุทธ์เอเชียให้เป็นศูนย์กลางการผลิตต้นทุนต่ำ ส่งผลให้เกิดกระแสการย้ายฐานผลิตในเอเชีย ยักษ์ใหญ่ผู้ผลิตเสื้อผ้าและรองเท้าได้ย้ายฐานการผลิตไปยังประเทศที่อยู่ติดกับตลาดยุโรปอเมริกา ส่วนใหญ่ย้ายไปที่คาบสมุทรบอลข่านลาตินอเมริกา ที่ประเทศบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ช่วงครึ่งแรกของปี 2021 มูลค่าการส่งออกสิ่งทอผลิตภัณฑ์เครื่องหนังและรองเท้าสูงถึง 430 ล้านดอลลาร์สหรัฐ สูงกว่าตัวเลขตลอดทั้งปีของปี 2020 อย่างไรก็ดียังมีบริษัทจำนวนมากที่ต้องพึ่งฐานการผลิตในเอเชีย เมื่อเร็วๆนี้โรงงานในเวียดนามต้องปิดโรงงานทำให้สายการผลิตหยุดชะงัก รัฐบาลเวียดนามประมาณการว่าผลกระทบจากโควิดและการขาดแคลนแรงงานทำให้การส่งออกเสื้อผ้าในปีนี้อาจไม่เป็นไปตามเป้า กรณีเลวร้ายที่สุดรายได้อาจหายไป 5,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่เพียงแต่เวียดนามและจีนเท่านั้น สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ายังรวมถึงมาเลเซีย ไทย และประเทศอื่นๆในอาเซียน ที่โควิดส่งผลต่อสายการผลิต วิกฤตห่วงโซ่อุปทานโลกทวีความรุนแรง คาดว่าจะเกิดความโกลาหลในการขนส่งสินค้าในช่วงวันหยุดคริสต์มาส